สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน หกแปด นะครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาติดตามสภาพอากาศนะครับ จากโปรแกรม Windy นะครับ ก็บรรยายโดยผม Monthian Weather Xtreme เหมือนเดิมนะครับ มาติดตามนะครับว่าวันนี้สภาพอากาศประเทศไทยเรานะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มีฝนตรงไหนนะครับ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงยังไง พายุเดินทางไปถึงไหนนะครับ นะครับ จากภาพถ่ายเมฆจากดาวเทียมเราจะเห็นนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ชายฝั่งประเทศพม่านะครับ บริเวณชายฝั่งประเทศพม่านะตรงทะเลอันดามันนะครับ ตรงนี้นะครับ ใหญ่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่ปกคลุมประเทศพม่านะครับ ก็ทำให้นะครับร่องมรสุมผ่านประเทศไทยนะครับ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ บริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ จากพายุนะครับ พายุมีแทร็กนะครับ ที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับ ล่องประเทศไทยก็ลักษณะจะตกท้องช้างนะครับ ภาคใต้ก็จะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับ ดูจากแนวเมฆนะครับ แนวเมฆเกิดจากการเคลื่อนตัวของอากาศนะ ดูนะครับ เป็นท่อว่างๆสีเทาๆเนี่ยนะครับ ทะลุไปถึงทะเลจีนใต้นะครับ ภาคใต้ตอน <coughs> ภาคใต้ตอนล่างก็จะนะครับ มีลมแรงนะครับ ฝนลดลงและมีลมแรงนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ ถ้าร่องมรสุมก็ยังพาดผ่านนะครับ ประเทศไทยก็ลมมรสุมทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดบ่ายค่ำนะครับ ก็ติดตามการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณ <coughs> ประเทศพม่านะครับ ว่าเขาจะไปทางไหนนะครับ ก็ติดตามเขาทวีความรุนแรงเขาค่อยๆก่อตัวนะครับ ดูเขาค่อยๆก่อตัวแล้วก็ <coughs> เจริญเติบโตขึ้นนะครับ ก็เพิ่มความรุนแรงขึ้นนะครับ ตามแนวของร่องมรสุมนะร่องมรสุมก็จะเคลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนนะครับพายุมีแทร็กนะครับ <coughs> เคลื่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งประเทศจีนแล้วนะครับ ดูนะครับ ดูแทร็กของเขานะครับ พายุนะครับ พายุมีแทร็กเนี่ยเขาให้ขึ้น ขึ้นฝั่งประเทศจีนแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะสลายตัวนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ก็ดูนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วเขาจะไปทางไหนนะครับ เขามีความกดอากาศต่ำนะครับ แต่ในร่องมรสุมเขาก็จะมีความรุนแรงนะ ส่วนพายุนะครับ <coughs> พายุหมุนเขตร้อนนะครับ พายุหมุนเขตร้อนลากาซ่านะครับ บริเวณด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ก็ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ ดูนะครับ วันนี้นะครับ ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางนะครับ หกสิบห้า นอตแล้วนะครับ จะเป็นไต้ฝุ่นแล้วนะครับ เมื่อเช้านะครับ <coughs> เขาอาจจะให้เป็นนะครับ severe นะครับ severe tropical storm หรือพายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับ ความเร็วลมก็จะอยู่ประมาณนะครับ สี่สิบแปด นะครับ ถึง หกสิบสาม นะครับ ถ้าเลย หกสิบสี่ ขึ้นไปก็จะเป็นไต้ฝุ่นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ความเร็วลมที่เขาให้นะเมื่อเช้าเขาให้ หกสิบห้า นอตนะครับ เป็นไต้ฝุ่นนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ พายุตัวนี้น่าจะแรงสุดนะครับ ที่มีผลกระทบต่อสภาพอากาศบ้านเราโดยตรงนะครับ ดูแรงเหวี่ยงเขานะครับ หางเขาเหวี่ยงมาถึงทะเลจีนใต้แล้วนะครับ นะครับ ดูนะครับ การเคลื่อนตัวของเขาก็น่าสนใจนะครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ สภาพอากาศนะครับ นะครับ ก็มาดูนะครับ ไปมาดูจากเรดาร์นะครับ เรดาร์ตรวจอากาศนะครับ ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะครับ มีฝนนะครับ เนี่ยนะครับ มีฝนกลุ่มเล็กเริ่มก่อตัวเต็มพื้นที่เลยนะครับ นะครับ ส่วนประเทศพม่าเขาไม่มีเรดาร์นะครับ เขาไม่ได้ให้ข้อมูลเรดาร์มา เราก็มองไม่เห็นนะครับ บริเวณที่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ เราก็มองไม่เห็นนะครับ ดูนะครับ พายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศพม่าเขาดึงให้อากาศประเทศไทยประเทศไทยเราไหลไปหานะครับ ดูนะครับ การหมุนวนนะครับ เนี่ยนะครับ ก้อนนี้นะครับ ในดาวเทียมเราเห็นชัดเจนนะครับ ประเทศไทยเราเห็นไหมครับเนี่ย กลุ่มฝนนะครับ เนี่ยเกิดเต็มเลยนะครับ ดูภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มฝน ฝนเบาๆนะครับ ยังมีฟ้าคะนองนะครับ ก่อตัวเต็มพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ก็ต้องติดตามดูนะครับ ต่อไปว่าเขา <coughs> จะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับ มาดูการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ งานเกิดฝนนะ สิบสองนาฬิกาวันนี้นะครับ รวมถึงบริเวณพายุต่างๆนะครับ ส่วนการพยากรณ์การเกิดฝนนะครับ จากโปรแกรม Windy นะครับ เขาก็จะให้ข้อมูล ให้ข้อมูลได้นะ เพราะว่ามันเป็นการประมวลผลนะครับ ระบาดระบบซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือการประมวลเชิงตัวเลขนะครับ การพยากรณ์อากาศเชิงตัวเลขนะครับ เขาเรียกการพยากรณ์จากอากาศเชิงตัวเลขนะครับ <coughs> ดูนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ดูว่าเขาจะไปทางไหนนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงบ่ายๆประเทศไทยเราก็ฝนเพิ่มขึ้น มีฝนพายุฟ้าคะนองเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตามแนวร่องมรสุม ส่วนนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลอันดามันในประเทศพม่า ก็เคลื่อนตัวขึ้นสู่แผ่นดินประเทศพม่านะครับ แถวๆย่างกุ้งนะครับ ก็ติดตามดูนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ พายุก็หย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ และบริเวณประเทศจีนก็หย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนตัวเข้ามา ร่องมรสุมก็จะเคลื่อนไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือได้นะครับ ดูนะครับ ร่องก็จะขึ้นไปนะครับ นะครับ ร่องก็จะขึ้นไปนะ ประเทศไทยก็ยังมีคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำเขาไปสลายตัวแถวๆนู่นนะครับพม่าตอนกลางนะครับ แล้วก็วกลงมากลับสู่นะครับอ่าวเบงกอลนะครับ ดูนะครับประเทศไทยมีฝนตกเนื่องนะครับ ดูนะครับร่องมรสุมก็จะเล็กลงเนื่องจากนะครับพายุเนี่ยครับ <coughs> พายุ เหนี่ยวนำนะครับ แล้วดึงความกดอากาศสูงลงมาบีบให้ร่องมันเล็กลงนะครับ ส่วนนะครับ พายุลากาซ่านะครับ คาดว่าพรุ่งนี้เขาถ้าเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้เขาก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าเทียบผลการพยากรณ์นะครับ จากหลายๆวันที่เราติดตามมานะครับเห็นไหมครับเมื่อเมื่อผลการพยากรณ์ระยะใกล้ๆเวลาใกล้ๆขึ้น ความรุนแรงเขารู้สึกจะแนวโน้มที่จะ เบาลงจากข้อมูลฐานข้อมูลแรกๆนะครับ เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าการพยากรณ์นะครับ มันไม่ใช่ข้อมูลที่แท้จริง มันเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้า แต่มันก็ทำให้เราได้ทราบข้อมูลนะครับ ทราบข้อมูลในการวางแผนรับมือต่างๆนะครับ ไม่ใช่ทำให้เราตื่นตระหนกตกใจนะครับ ไม่ได้ ทำให้ตื่นตระหนกตกใจหรือหวาดกลัวนะครับ ผมก็อธิบายตามหลักทฤษฎีนะครับทางอุตุนิยมวิทยาที่ร่ำเรียนมานะครับ รวมถึงนะครับตามโปรแกรมที่เขาให้มานะครับ ตามเขาคำนวณให้มานะครับ ติดตามดูนะครับดูนะครับ เนี่ยนะครับเข้าเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับเขาขึ้นฝั่งฮานอย ช่วงวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเห็นไหมครับ เนี่ยแนวฝนนะครับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ แนวหน้าของพายุนะครับ ก็จะเคลื่อนตามลงมาถึงประเทศไทยเรานะครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแบบนี้นะครับ นะ รวมถึงแรงเหวี่ยงต่างๆนะครับร่องมรสุมก็ยังพาดผ่านประเทศไทยเรานะครับ ช่วงที่พายุเข้านะครับ นะครับ ซึ่งเป็นปลายเดือนกันยายนปลายเดือนกันยายนทุกๆปีนะครับ ทุกๆปีก็จะมีพายุเคลื่อนตัวเข้ามามีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่าปีไหนนะครับ ความกดอากาศสูงจะลงมาดักนะครับ หรือเขาจะพัฒนาตัวเองได้แค่ไหนเขาขึ้นมาสูงนะครับ นะครับ <coughs> ที่จริงพายุนี้นะถ้าเข้าลงมาต่ำกว่านี้เข้าแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มันจะรุนแรงมากกว่านี้นะครับ แต่นี่เขาขึ้นไปสูงนะครับ นะครับเขาก็เขาเกิดอยู่ไกลนะครับเขาก็เลยขึ้นไปสูงนะครับ เพราะฉะนั้น ความรุนแรงเขาน่าจะลดลงเพราะมันโดนอากาศเย็นนะครับ ดูนะเส้นความกดอากาศสูงลงมานะครับ ดูนะครับ เส้นความกดอากาศสูงก็ลงมานะครับ ส่วนต่อไปเรามาดูลมนะครับ ลมชั้นบนนะครับ ลมชั้นบน นะครับ ลมชั้นบนที่ระดับผิวพื้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเข้าหาไซโคลนบริเวณ <coughs> ชายฝั่งประเทศพม่า ก็ทำให้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แผ่ขึ้นไปด้านบนนะครับ สูงขึ้นไปนะครับ ถึงภาคกลางนะครับร่องมรสุมก็จะพัดอยู่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สู่ไซโคลนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ ต่อไปผมขออนุญาตใช้ลมที่ระดับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลหรือ ห้าพัน ฟุต เนื่องจากว่าเขาจะอยู่เหนือ friction นะครับ มันก็จะทำให้เรามองเห็นรูปร่าง รูปลักษณ์ของไซโคลนหรือแอนตี้ไซโคลนหรือร่องมรสุมได้ง่ายขึ้นได้ชัดขึ้นนะครับ ดูนะครับไซโคลนตัวนี้นะครับ อยู่ ชายฝั่งประเทศพม่านะครับ ร่องก็จะพาดจากแนวนี้นะครับ แนว trough เนี่ยนะครับ ไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือ depression หรือ พายุมี track ตรงนี้นะครับ <coughs> แถวประเทศจีนตอนใต้นะครับร่องก็จะแอ่นผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ทำให้ตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับ มีแรงพัดแรงขึ้นนะครับ ส่วนพายุนะครับลากาซ่าก็อยู่ด้านนี้นะครับ ก็ต้องติดตามนะครับ สภาพอากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งปลายเดือนกันยายนนะครับ หรือเดือนกันยายนเป็นช่วงที่มรสุมหรือ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะพายุก็จะเข้าสู่บ้านเราได้ดูนะครับ พายุตรงนี้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศพม่าขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ พายุนี้จะเข้ามา ลากาซ่านะครับ เนี่ยเข้ามานะครับ ดูนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้ามาถึงบ้านเราเนี่ยครับ ก็เริ่มมีผลกระทบต่อบ้านเราตั้งแต่วัน สัปดาห์หน้านะครับ ทั้งสัปดาห์นะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดผ่าน ภาคใต้นะครับลมแรงเป็นลมเลเวลเจ็ดนะครับ ผมใช้ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลหรือ ห้าพัน ฟุตนะครับ ดูนะครับ เมื่อเขาเข้ามาถึงนะครับ <coughs> ช่วงวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ ดูนะครับ เขาขึ้นฝั่ง ประเทศเวียดนามนะครับ แถวแถวฮานอยนะครับ ก็ยังแทร็กการเดินนะครับ การเดินของพายุก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะครับ แล้วก็จะเคลื่อนผ่านบ้านเราไปนะครับ ดูนะครับ ประกอบกับนะครับ แถวแถวอ่าวเบงกอลก็จะมีนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง แล้วก็จะเป็นพายุอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ต้องติดตามสภาพอากาศแบบนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ดูนะครับ การหมุนวนแบบนี้นะครับ <coughs> ถึงพายุเข้ามาเขาอาจจะไม่รุนแรงนะครับ เขาอาจจะเหนี่ยวนำให้นำพาความชื้น หรืออากาศแห้งลงมาได้นะครับ ดูนะครับจาก การพยากรณ์ของ Windy นะครับ เมื่อช่วงเวลาผ่านไปนะครับ ยังมีพายุอีกลูกหนึ่งตามหลังเข้ามา ซึ่งก่อนๆหน้านี้เราก็ยังไม่เห็นนะครับเนี่ยครับความแรงนะครับ ความแรงของพายุลูกนี้นะครับ ดูนะครับ ก็มีสิทธิ์เป็นถึงโซนร้อนนะครับ ดูเขาก่อตัวนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาเข้ามานะครับ เขาเข้ามาช้าๆเขาก่อตัวแถวๆเลยฟิลิปปินส์เข้ามาแล้วเขาก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ พายุตัวนี้แถวนี้นะครับ ฤดูนี้ถ้าเขาก่อตัวแถวทะเลจีนใต้นะครับ เขาจะดึงลมตะวันออกเข้ามานะครับ ก็มีโอกาสที่จะกดลงต่ำๆนะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ในละติจูดที่ต่ำลงมานะครับเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยได้นะครับ ก็มันเป็นเพียงนะครับการพยากรณ์และการติดตามนะครับ ซึ่งนะครับมันก็เป็นข้อมูลในการติดตามและวางแผนนะครับต่างๆได้นะครับ เพราะว่า ตัวเราเองนะครับไม่สามารถที่จะ นำภาพหรืออะไรต่างๆที่เราจินตนาการไว้ข้างหน้ามาได้ยกเว้นโปรแกรม Windy นะครับที่เขาพยากรณ์นะครับเขาทำรูปภาพหรือแอนิเมชันต่างๆให้เราได้เห็นมองเห็นภาพได้ชัดขึ้นพร้อมกับคำอธิบายหรือปรากฏการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกมันเป็นเพียงแค่ผลการพยากรณ์ส่วนล่วงหน้าล่วงหน้าไว้ว่าจะเกิดมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้หรือ จะเกิดน้อยหรือมากก็ได้นะครับ ก็ขอให้ติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดครับช่วงนี้นะครับร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยเรานะครับ ฝนตกทุกวันนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลสุขภาพครับ ถ้าคลิปที่ผมทำนะครับพอมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ